Hello.
กดคลิกขวาสองที
คลิกขวาสองที
ใช่คลิกหน้าจอขวาสองทีก็คือขอไพ่เพิ่ม
โอเค
แล้วมันมีเวลาบอกด้วยนะเธอ
อ้าว
เธอดูตรงซ้ายมือของเธอคือแต้มของเธอที่เธอมี
อ้าว เมื่อกี้เขาเผลอไปกดขอมาเขาได้ยี่สิบหกแต้มแล้ว
เรา แล้วเธอจะบอกเขาทำไม
อ่ะเขาไม่รู้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
แล้วมันมันมันมีตัวช่วยให้อยู่ตรงกลางเป็นรูปดาวตรงกลางอะเธอก็กดดูมันมีไพ่อะไรให้เป็นตัวช่วยบ้างแบบมีไพ่ทิ้ง
โอเค
ทิ้งไพ่ที่ตัวเองมีทั้งหมดไหม หรือว่ามีไพ่อะไรที่จะช่วยได้ไหม ถ้ามีไม่ได้เธอก็ต้องอยู่อย่างเดียว คือเขาไม่เห็นไพ่สีแดงเธอนะ
เอาเหรอ รอสักครู่ อันนี้รอเธอเหรอ
ใช่
มาดูกันว่าใครจะชนะ
เธอแพ้เราไพ่เธอเยอะกว่าเขาตั้งเยอะ
<laughs>
เธอมีหน้ามาพูดอีก ตาเธออะ
เอาตาเขาเหรอก็
เธอกด กดอยู่กดอยู่ซ้ายมือ
โอเคโอเค
อุ้ยเธอมาสลับอะไรเขาเนี่ย
เขาไม่รู้เหมือนกัน
กดซ้ายมือ
เขาเรียบร้อยแล้ว อะไรไม่ไว้ไพ่อะไรอีกเนี่ย <laughs> ทำไมเธอตาน่ารักอ่ะ
เขามาอ่อยเธอ
โอ้ยเธอน่ารักแอบเบาเกิน อ้าวอะไรเอวเอว
เมื่อกี้เธอหล่อ
ตานี้เขาชนะ เขาจะชนะเธอ
ไม่มีทาง
โอ้ยเขาชนะเธอแน่นอน
แสดงว่าไพ่เธอน่าจะเป็นสิบเก้า
มั่ว
สิบหก
ไม่ถึงไม่ถึง
เขาอยู่ทำไมอ่ะจะหมดเวลาแล้วมาแต่พูด
เต้ เขาเขาลืมเขาลืมดูเธอตัวเอง
กดด้วยกดกดเพิ่มไพ่ด้วย อันนี้คือเหมือนตัวช่วยไพ่อะกดเพิ่ม ว้าวเธอเกินละเธอไม่อยู่
เอ้า <laughs> แต่เขาผ่านได้ใช่ไหมสมมุติว่าผ่าน
ขมับแม่ง
มา
อ่า
มา ใครจะตาย
เพราะชนะอยู่แล้วเพราะว่าไพ่เธอไม่
อ้า
ยัง
อ๋อยัง
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
อ่ะ
ก็เขาเล่นไม่เป็นอ่ะ
เธอก็ดูเธอก็โวยวายอย่างเดียวเลย
ไหนขอหนึ่งใบดิพี่ โอ้โห
มันจะมีเลขบอกอยู่ว่าเท่าไหร่ทับยี่สิบเอ็ดอ่ะเกินเหรอเธอเกินเหรอ
เกินละ
อ่านี่เขาเปลี่ยนให้มันเป็นยี่สิบแปด
ผ่านผ่าน
ใช่
ผ่าน
อ่าผ่านเหมือนกัน
It's winner is เออ จะตายแล้ว
ไม่ชนะ
อ่า ตาย อ้าวยังไม่ตายเหรอรู้จ่ายตายยัง
ยัง
ยังไม่ตายเหรอนึกว่าตาย My turn draw
น่าจะรอบสุดท้าย
one set บัตรทั้งหมดของคุณจะถูกแทนที่ด้วยสองบัตรใหม่ คืออะไรอ่ะ
ก็คือเหมือนเอาการ์ดที่เธอมีอยู่บนโต๊ะออกหมดเลยแล้วก็เริ่มใหม่
ไม่ได้อยู่ในเด็ก
แล้วก็เริ่มใหม่หมดเลย แต่เขาว่ามันไม่คุ้มมันต้องรอเวลาการ์ดเราเยอะๆได้เยอะๆเขาไม่รู้ว่ามันทำยังไงอะที่มันเป็นแบบวางการ์ดสองถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนโต๊ะคือยังไงอะ เอ้ยคืออะไรอะเมื่อกี้เธอมีการ์ดสองเหรอ
ก็ละ ไม่มีไม่มี
โต๊ะออกหมดเลยแล้วก็เริ่มใหม่ออกหมด
ไม่ได้อยู่ในเด็ก ไม่ได้อยู่ในเด็ก
ก็เริ่มใหม่ แล้วมันอะไรนี้ได้มา
ไม่รู้เหมือนกันเขางง
แล้วมันมีการ์ดอะไรออกไปอ่ะ
เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอ้วน <laughs> เขาลืมดูเลยอ่ะเมื่อกี้มีการอะไรบ้าง อ่าอือตายแล้ว
เธอตาย
เอีย
เริ่มเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
ต่อไหม
ต่อต่อมาเลย
เริ่มเซียนยัง
เริ่มเสียนละ
กดสองค่ะกดข้างขวา
แก้แค้นเลยหนึ่งศูนย์ครับ
อ่า <laughs> ศูนย์หนึ่ง
อ่าศูนย์หนึ่ง
เออศูนย์เขาหนึ่ง
อืม รู้แล้วจ้ะ คุณตื่นขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
มาเลยพี่ โอเค bro นี่คืออะไร remove โอ้ยโห น้องน้องไม่ไม่แปลเป็นภาษาไทยพี่แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงวะ พี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกดิ
Nope.
หน้าเธอดูกลัวๆนะ เธอกลัวแพ้แล้วอ่ะตาเนี่ย
<laughs> จะไม่มีคำว่าแพ้สำหรับเขา
จริงเหรอ
จริง
ไหนดูสิเฮ้ย นี่ไง เนี่ยเขาได้มาด้วยอ้วน แบบการเมื่อกี้เขาไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ
ได้ เขาก็ไม่รู้อะเธอกดต่อ
โอเค
ทำไมไฟมันมืดอ่ะเอามา
อ่านี่ไงมาแล้ว ไฟตก นี่เขาได้การ์ดอะไรมารีมูฟไปเลยเนี่ย ลองใช้ดูสิ เฮ้ย
<laughs> Yeah, boy.
เธอ
แล้วจะรีมูฟออกทำไมวะ
เธอนิสัยไม่ดี
ทำไมอ่ะ โอ้ shit bro
ตบแล้วนะ เมื่อกี้เขายี่สิบเอ็ดแล้วเธอเอาออก
อ้าวเขาทำอะไรไม่ได้แล้วอ้วน
ก็กดยอมอย่างเดียวแล้วเธอก็ต้องแพ้เพราะว่าเขาก็กดอันนี้เหมือนกันแล้วเขาให้เราด้วย
ไม่นะ การต่อสู้ ไม่อ่า แค่ลองการ์ดเล่นๆเฉยๆแหมทำมันเป็นดีจงดีใจ
แล้วเธอมาลองตอนที่เขาได้ยี่สิบเอ็ดแล้วด้วย
<laughs> แกโดนชนะแม่ยอดยาหยี
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
<laughs> จะรู้อะ มาดิ วิ เอาว่า ตอนนี้เธอแพ้แน่บอกเลย
จริงเหรอ
อืมอืม
ไม่อะการสามที่อยู่ในเด็ก
วาย
อ๋อคือว่ามันต้องสุ่มหรือเปล่า
น่าจะใช่ เฮ้ยอะไรอะ กาสตาคืออะไรครับ เร็วขึ้น เฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นอ่ะคืออะไรอะอ้วนอ๋อ ยังไม่เสร็จเหรอนึกว่าเสร็จแล้ว วายคิวของคุณ อ๋อแล้วเขาก็มีกาสตา เอ๊ะ ของเธอหรือเปล่า
อะไร
วางไพ่ที่ดีที่สุดจากสำรับ ไม่ลองการ์ดเป็นนี้ดีกว่า
โอ้โหยโดนอะไรดูไม่ทัน
ฮ่า <laughs> แต่ตอนนี้เธอเกินแล้วนี่เธอทะ
ไม่ครับไม่เกินเนาะ
ไม่เชื่อหอ คือเธอแพ้แล้วหอตอนเนี้ยจริงๆ อ้า
คือเธอแพ้แหละเธอแพ้เขาอ่ะ ขอเพิ่มนี่ขอเพิ่ม เธอวางไม่ได้แล้ว
ขอเพิ่มอะไรอ่ะ
ขอการเพิ่มไหมเธอวางไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเค
อ๋อขอการ
ขอการ์ดทำไม
ขอการ
ไม่ขอ มาเลยสู้กัน <laughs> ฉันชนะ <laughs>
ชนะแค่ตาเดียวค่ะ
ทำไมทำไมอย่างนั้นก็ชนะเธอ
แค่ตาเดียว
อืมฉันเล่นเป็นแล้วแหละ มันถึงเวลาของฉันแล้ว จริงๆนะ
ไม่มีวัน
โดนแน่
แกไม่ได้ชนะหรอก
ฉันจะชนะแก ด้วยเกมนี้แหละเกมเป็นความมืด คืออะไรอ่ะเขายังจำไม่เขายังจำการไม่ค่อยได้เลย
ตาย
วางไพ่ที่ดีที่สุดจากสำรับคืออะไรวะงง และนี่คืออะไรเจ็ด
อ๋อก็คือเราจะไม่เห็นสำรับนั้นแต่คือมันจะสุ่มมาให้เราไพ่ที่ดีที่สุด
อ๋อโอเคหน้าตาคงหวาดกลัวมากสินะที่จะแพ้ฉันใน turn นี้ What? What the <laughs>
แต่ฉันกลัวแกมากอะไอ้อ้วน
อะไรอ้วน
มาดูกันเลยใครจะชนะ
มาเลย
ええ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 え。
เฮ้ย ไม่
Easy.
โอ้แล้วเธอมีแบบว่ามีสองไงแล้วเขาไม่มีอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าเขาจั่วเมื่อกี้นะเขาก็แพ้อยู่ดี
ฮ่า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 
เกมมันอยู่ที่ดวงจริง
ฮ่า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 
เกมมันเข้าทางเธออะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่จริง
จริง
ไม่จริง
จริง
ฮ่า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 
ไหนดูหน่อยสิ โอเคเข้าใจละเดี๋ยวเจเหรอ มา มาดูกัน
โอ้ยเธอเกินแล้ว
ฉันไม่เกิน
มาดู
เขาไม่ไม่ตาย ไม่ จะแพ้อีกแล้วเหรอ
ตาสุดท้าย ตาสุดท้าย
ไม่ ไม่เนอะ จั่วมาเลย
มา
จั่วมา อ้า
เธอเกินแล้วเธอเกินแล้ว
<laughs>
เธอเกินแล้ว
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เธอเกินนะแบบตัวช่วยด้วย
มา
กล้าอ่ะ
ฮ่า
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า reverse card ฮือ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 
Wait a minute. Who are you?
My name is Jeff.
อ้าวทำไปทำไมอ่ะ <laughs> เขาทำไปทำไมอ่ะ เขาทำไปทำไมอ่ะเขาไม่เข้าใจ
ฮ่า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 
เธอโชคดีเกินอ่ะได้แต่การ์ดดี
ไม่ดี
ๆไม่เธอเธอแบบว่าเธอได้การ์ดดีมากว้าแพ้อีกแล้วแพ้เธออีกแล้ว
ไม่ดีเขาไม่ได้ใช้ตัวช่วยอะไรเลยเขาก็ส่ง
โอเคเขาวันหลังเขาจะไม่ใช่ตัวช่วยอะไรแล้วเขาแค่อยากรู้เฉยๆว่าการ์ดมันคืออะไรคืออะไร
<laughs>
<laughs> เขาแค่ลองการ์ดเล่นๆเฉย
ไม่จริง